มาเห็นดอกยิงไก่ก็บ่ถือ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
โอ้ไก่มีนะดูว่า
ตอนนี้กำลังทำ
เด้อ
มันเยือยขนาดนั้นบ่นะ
กับข้าวกันนะคะ
เอ้าอาจารย์พอใส่คือว่าผู้โชคไปรับเอารับเอา
ทำ
ว่าตาย
บลูทูธเรา
กับข้าวกัน
กันเนอะ
ลำโพงบลูทูธเราดังอะไร
แอดเตอร์ก็จะทำก้อยหมูย่าง
กันดัง
เปิดอยู่นี่นะใกล้ห้วยบกซ้ายบินมาเลยอ่ะ
เอาไปเลย
เอามันดีเดี๋ยวมันเยือยเฮาไม่เห็นบ่เห็นเตยเห็นอยู่บ่
อีหลีใด อีหลีใดเราเปิดดังเลย
อีเตยยังไม่เงินมาหรอวะเนาะ ตอนใกล้บินมาล่ะ
ดูนะกางเกงที่ FC ส่งมา
แหวก็พูดอยู่
ไล่ตัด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 แบบปืนทองลำตุ่ม
ใส่ได้พอดีพอดีเลยนะคะนี่ โห
เรียบร้อย
เพราะว่าเป็นกางเกงวัยรุ่นเนาะตัวเล็กๆนะ
วันนี้มีบุญนะครับเด้อบ้านกกตูม มีบุญ ปีใหม่สงกรานต์ แล้วก็มีเทศกาลจัดก้อยปลาด้วย
ผัดเครื่องก็เนาะผัดบ่ค่อยอ่อนเนาะ
ข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วตำแล้วก็ไปพัดนะ
อันนี้น้องวีจะทำเมนูอะไรนี่
อย่าผ
ลาบปลาเค็มั
ด
ของขึ้นบ้าน
กันยามันไหม้ก่อนนะ
อันนี้คั่ว ผักหวานใส่หมูแล้วก็ใส่
จะลาบไปพัดเครื่องนะบ่แม่น
ข่าอ่อน
อ๋อคั่วผักหวานใส่หมูใส่ข่าอ่อน
ลาบแบบอีสาน
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ก็จะทำอีกพรุ่งนี้จะเก็บผักหวานมาทำกับข้าว
ลาบแบบอีสานเถอะ ข่าตะไคร้ทุบๆๆใส่แล้วก็ไปคลุกๆเนาะ
อืม
ใส่น้ำ
พอเนาะ
สุกแล้ว
หมดครับมันสุกแล้วเอามา
ผักหวานเปื่อยไม่อร่อยนะ
ใส่โคเมื่อกี้โคเอาพัก มาต้มมะนาวบีบ
ดูไฟไม่พอนะคะ จะต้องเดินไฟใหม่แล้วนี่
เดี๋ยว มัน
ไฟที่ครัวมันไม่พอมันไม่สว่างไม่พอ
มันมีดวงเดียว
ไม่หรอก
ไฟสว่างไม่พอต้องติดแบต
หม้อมันดับ
บ่
คนล้างถ้วยต้องใช้แบตเตอรี่
เก้ามันขมไหน
เอ็ดโมกมันเอ็ดเอง
อืม
เออใช่
กับแก้มอะไร
ยังยังยัง
คนอีนี่เนาะ
แล้วมาพัวพันกันนี่
ไม่ไปนำเนาะ
อันนี้ชื่อมาเถอะ
เทเลย
ชื่อเอาดอกชาวบ้านไปต้ม
เดี๋ยวมาให้
แม่เต๋อก็ลงมือนะคะทำ
ต้มแล้วโอ้สดน้ำ อ๋อชื่อปลาทู
เมนูนี้นะคะ ก้อยย่างเนาะแต่มันก็ยังต้องเอาไปคั่วอีกนะ
ย่าง
เพราะว่าแค่น้ำตกเนาะ
กับลาบปลาตอง
ลูกก็พอแล้ว
อันนี้เตรียมไว้ที่จะลาบปลาบ่
ปลาตองบ้าน ลาบปลาครับลาบปลาตอง
ลาบสดบ่
อืม
สดหรือสุก
ลาบสุกครับ ไม่ดิบครับ
อ๋อ
โอ้ย
เหมือนจะลาบเสานะวันนี้
ฮะ
ลาบเสาลาบสุกกับลาบเสา
ลาบเสาเหรอ
ใช่
อ๋อลาบสุกผ่านไปแล้ว
ใช่ลาบสุกผ่านไปแล้วครับวันนี้จะ
อ๋
เหมือนจะเป็นลาบ
ลาบเสา
อ
เสา
เฮ้ย
เพราะเราไม่พอจะกินไง
วิธีชาวบ้านครับปลาก็ไปหายิงเอาครับ ไปดำยิงเอา
ปลาก็ไปหามาสดๆโอ้ยไฟไม่พอเดี๋ยวจะให้ช่างไฟเขามาเดินไฟแล้วนี่
ไปดำยิงเอาปลา
ดิ้นไปเลยมันมาถ่ายคลิป
จะให้ช่างไฟเขามาเดินไฟแล้ว มันไฟไม่พอไฟไม่สว่าง
ไม่
ดูพ่อครัวนี่จะทำอะไรเนาะนี่พ่อครัวนี่
เก่งกระดา
ครอบครัวจะผัดครับ
เก่งกระดาษ
แล้วจึงเหิงกระดอน
เวลาจะลง TikTok
อีพอไปเชื่อจ้ะ
มันไหม้เลยเมื่อกี้เนี่ย ตัวมัก
อันนี้ก็พ่อครัว
ขนาดเป็นผู้สาวขับเรือยังไหล
เก็บได้หนังมันเอาไปทอด
ทอดก่อน
เห็นก็ลดไปเรื่อยๆเนี่ยเต็มโซกไปเลยครูเอ้ยมันนั่นนะ
หนังปลาเนี่ย
อันนี้เอาเครื่องหนัง
ผัดกรอบครับ
ทอดกรอบก่อน
ใช่
หนังปลากับ
ก็เวลามันขึ้นลงมาแล้ว
หัวหอมแล้วก็
อันนี้เป็นสูตรของเราเองนะครับไม่มีใครทำนะครับ
ประตูเขา5 บาทนะไม่ชอบมันนี่เลย
สูตรเอง
แซ่บกว่า
ทำเองครับคิดเอง
คิดค้นเอง
เฮ้ยมียานเข้าเขา
ข่ากับ
เจ้าพาไปเด้อเฮ็ดละโงก
ตะไคร้ เห็นปะสองอันนะ
ไปอยู่ห้วยเบือกกับแม่จะโดไปอยู่
น่ะ
จะไปเลยเจ็บขา
ยามเฮ็ดออกก็ปุ๊บเข้าไปในผู้ใด
เอามาช่วยดูได้ไหม
เอ้ามันยังไม่กรอบ
ไม่ใช่
พริกเนี่ยอยู่บ่
มันยางหลาย
เอาอะไร
เอาแต่ข่าตะไคร้นะ
มันเจ็บ
ข่าตะไคร้เอามา
เห็นปะ
เอา
มีซ้อนนะมีซ้อนนะ
อันนั้นใบมะกรูดนะไว้ที่หลัง
น้ำมันมันหอมแล้ว
โอ้มันต้องตามสูตรได้
เอาคือย่างกับพี่
บ่จะมันยัง
วันนี้นะ
โป๊กเย็น
เออนี่เอาไปให้ละ
ลูกว่าน เห็นลูกโดดนะมันต้องเป็นเม็ด
โอ้
เฮ็ดนาเบ้ๆเดี๋ยวมาอยู่ที่ดี
มันเป็นขั้นตอนของมันอยู่
ดึงจับ
ไม่ธรรมดาของปิ้งปิ้งมันได้
สองพี่น้อง
มันไม่ได้จับปีงได้ดึงเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาอยู่แต่เมื่อวาน
โอ้ยหอมแล้ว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 
เป็นตัวโต๊ะใครนี่นะ
เสือก็บริยานครับปีงเขาป่าเขาดงเลยเสือนะครับบริยาน
ตอนนี้ขั้นตอนหั่นใบมะกรูดนะคะ หอมฟุ้งกระจายเลยนะคะ
อันนี้แหละเครื่องปรุงที่สำคัญที่สุด
หอมฟุ้งกระจาย เพราะว่ามันเป็นใบมะกรูดนะคะ
ไฟสีแดงใบมะนาว
นี่ลงแล้วเนื้อปลานะคะ
พอเครื่องหอมแล้วนะคะแบบผัดเครื่อง
โอ้โห
มือนาเอาอันนี้กันนะ
จนหอมแล้วก็เอาเนื้อปลาลงไป
นี่
ผัด
ใบประกดเนาะ ผัดชูชีเนาะ
ผั ดอะไรนะ
ผัดชูชีประกดกินตรงนี้
กีบหรือว่า อะไรที่มันผัดให้มันกรอบๆ
ใส่ไม่มีเหลืองเนาะ
เอาน้ำมาใส่เลย
น้ำ
เนื้อ
น้ำไหม
ผู้น้ำมา
เนื้อปลาแน่นมากเลย
เรื่องมันจะไหม้มันกลายหอมเลย
ไปปะ
ผัดชูชีน้ำเจ๊ะเนาะ โอ้ยเขาเจ้าดอกมองยังไง หลายอยู่ไม่ได้อุ่นนะ
ดูพ่อครัวนะคะ ดูพ่อครัว
เข้าเบอร์
ลูกๆหลานๆทั้งนั้นเนาะ
เหนียว พระเจ้าวานนี้กี่เขาเจ้าอันนั้นยืมอูดในรถยืนทองเดี๋ยวเมื่อคืนนี่นะ
ดูกางเกงนะคะที่ FC ส่งมาให้นะใส่ได้พอดีพอดีเลย
นะอยู่อันก้นโคกก็ได้ตลอด
บ่
เอาน้ำเติมคลุ่นคลุ่นคลุ่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วข้างล่าง
ฟูขึ้นฟูขึ้นบ่
เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆจับศพทีมลงน้ำลงเรื่อยๆ
โอ้หอมน่ารับประทานเลยนะคะ FC
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่เต้ย
ยังครับผม
เอาจังน้อยจังน้อยไป
ตอนนี้เตยจะทำเมนูอะไรต่อเนาะนี่
คน
ที่โค้งหนึ่งผู้รถ
ขั้นตอนใส่
เกี่ยวบิน
พริกโดด
ไป
ลงนะพิน
อะ
นะ
เดี๋ยวมันละปิวไปทั่วที่ด้วยเนาะ
เริ่มนะ
โอ้
มันบอก
ใส่ พริกป่นแล้วก็พริกโดด อันนี้คือพริกป่น
ลูกโดดลูกโดด
เอาพี่จะไปลมป่ะ
เอามันละปิว
มีคนเลย
ใส่พริกขั่วแล้วก็ใส่ลูกโดดด้วย
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่โอ้โห
โอ้โหซื้อป่ะ
ลูกโดดคือว่า
น่ารับประทานมากเลย
พริกเป็นเม็ดเลย
โอเค
มา ลงมา ขลุ่น
หอม
มาแล้วได้สาวิว
มา
มะนาวมาโรย
อันนี้สะดุ้งหมู
อีสาน
หมูที่ย่างแต่ย่าง
ยังบ่เลว
พอน้ำตกนะคะ ย่างพอน้ำตกแล้วก็เอามา
เฮ้ยมันเอา
หั่นแล้วก็สะดุ้งใหม่
ลาบยาโน
ปิดเอาให้ยุกกหั่น ที่สำคัญใส่น้ำปลาร้าด้วย
งานบุญด้วยบุญบ้านด้วย
แล้วเราไม่หน่อย
ช้อน
ดู
แล้วเราไม่หน่อย
มา
น้องออมจ้าเอ
ขั้นตอนจะซิมแล้วนะคะ ตอนนี้
แล้วอารมณ์ไม่ค่อยดี
เอามะนาวอยู่ดีๆข้างหลัง
ไปรับวัคซีนมาก็เลยอารมณ์ไม่ค่อยดีใช่ไหม
มะนาวให้หน่อยดิ
ใช่ไหมน้องออมจ้าน้องออมจ้า
ชิมก่อน
ก็ส่งปิ้งดิ
มีแต่พ่อครัวหัวป่าทั้งนั้น
ดมกินก็ ว่าจะได้การ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพ่อลูกอ่อน
ดอกอันนี้นะแม่เขาอยากดอกอันนี้มาปลูก
ดอกเหรอ
เอาหอมดอกเลย
โอ้ย ดอกอันนั้น ดอกสมัง ผู้ไอ้เพ้อมันหก
พอเรามาปลูกพอเราเมโทดอก
ดอกสมัง
ดอกเลย
ดอกสมัง
เก็บมัน
บ่แม่นไอ้
เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะอ่อมขาอ่อน ใส่หมูนะคะ แล้วก็ผักหวานเนาะ
มันไหว
อันนี้อย่างที่สองนะคะ ลาบปลา
อย่างที่สามคือลวกผัก
ลาบปลาตองนะคะ
เมนูสุดท้ายคือว่าต้มซี่โครง
แล้วก็กำลังอะไรนะ
ต้มเหนียว
กำลังจะ
ไม่ได้กินเนี่ย
ก้อยหมูเนาะไอ้เต๋อก็ก้อยหมู
ต้มมือไหม
ก้อยหมูย่าง
วาย
ต้มหมา
คน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อ
แซ่บบ่
เดี๋ยวเดี๋ยววิวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กันเนาะ
เฮ้ย นึกว่า
โอ้
ว่าหมกเนาะหมกแล้วเนาะ
ย่าง
อ่ะ
มันละอันมันฮ้อนแล้วมันละอันนั้น
หล่นมือบ่
อืมฮ้อน
นี่กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ
บ้านตีกับข้าว
สวัสดีค่ะ